เทโรครับในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนครับ
ประเดิมโค้ชใหม่เสมอไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมที่แล้ววันนี้มาเยือนประจวบก็จัดตัวผู้เล่นมา
นับถอยหลังเกมตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรสำคัญกับทั้งสองทีมเท่ากับเกมนี้แล้วครับ ให้สัญญาณเริ่ม battle นะครับชุดสีส้ม บอลของเจ้าบ้านประจวบทิ้งยาวโดยอาตอนครับไปลุ้นข้างบนครับมีโรซ่ากับดันดาเลจะคอยเก็บ เอาละครับเดียวแล้วก็โห เก็บทีมใหญ่ว่าเล่นเหมือนกันเอาทิ้งมาหลังลายเกมรับเอาถึงนะครับทำเป็นเล่นไปโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ห้าสิบห้าสิบเลยครับเราณัฐพัฒน์มั่ง
ฮะ บอลขึ้น แนวลึกมาเลยครับมีความเร็วอยู่แล้วครับโรซ่าควบมาโหได้ซัดก่อนด้วยนะครับไม่ดีที่ปิดมุมได้ดีนะครับณัฐพัฒน์ดูจังหวะยิงเนี่ยฮะโอ้โห บังไว้ทั้งตัวนะครับ
จิรพันธ์ โอ้จิ้มช่องนี้พลิกได้ครับแล้วเลือกเปิดเสาไกลมองชงย้อนเข้ามาตรงนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห จังหวะมงย้อนเข้าในมาให้กับกสิเดชนี่ยอดที่มากๆนะครับสเวโรซ่า
เนี่ยหลุดเข้ามาครับมีโอกาสได้เปิดมานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยโรซ่าบงชงกลับมาครับอีกคนหนึ่งครับเดเลครับพยายามสไลด์มาแต่ว่าเข้าหัวของกสิเดชมากกว่าครับ แล้วต้องชมคนเปิดด้วยนะครับ
มีตัวเก็บเป็นสุขสันต์ สุขสันต์เอาหนีแล้วครับสุขสันต์เปิดเข้ามามันย้อนหลังไปหมดครับมงที่ของทางโรซ่าอีกทีนึงเก็บตัวบอลสองอย่างเข้าทางเอกชัยหนุนมาเข้าทางหวดเลยโอ้โห ซ้ายตรงนี้ของทางสรวิทย์ครับล้ำไม่ล้ำไม่รู้แต่ว่าใส่ไว้ก่อนเลยครับ
บอลจังหวะเคลียร์มาครับแล้วเป็นเอกชัยหนุนกลับมาครับบอลตกครับมีจังหวะกักกันอยู่แต่ว่าได้ซัดครับบอลนั้นปลิ้นหลังเท้าซ้ายครับตรงนั้นยูเอลซูมูปล่อยนะครับ แล้วเนี่ยฮะจบโอ้โหไม่
ไปก็ต้องยอมรับว่าประจวบก็ทำได้ดีด้วย พยายามจะไถไปต่อครับคัตแบ็กมาจับได้เข้าขวาเหยียบต่อกลับมาเป็นซ้ายของชุติพรโอ้โหไปเลยครับ สองศูนย์ ครับโอ้โหได้รอบเป้าเลยครับ
เนี่ยบอลเนี้ยก้ำกึ่งว่าจะออกไม่ออกแต่ว่าหักกลับมาได้ครับ บนหาช่องไม่ได้แล้วจบที่ชุติพลครับ หักกลับมาของเดลาครับแกซิเดตอีกแล้วครับดูครับหาช่องแล้วดีดกลับมาโอ้ยแล้วยิงหัก
จี้สุขสันต์ฝากยาเซอิซาบีแปะเล่นกันสองคน ด้านข้างมีครับคาริคาริเอาเลยครับเลือกตัดมาให้ทำชิ่งแล้วเลือกเอียงยิงโอ้โหยังติดบล็อกครับผู้ชอสำคัญลูกนี้เข้าทางมันสวยนะครับโปลิศเทโรแต่ยังไม่ได้
นะ หลอกเหมือนจะยิงครับทำชิ่งแล้วก็เนี่ยเข้ามาครับโอ้โหแต่ว่าแอตอนนี้ครับถึงก่อนครับสไลด์หลุด
เปิดขึ้นมาเทคตัวมองอีกทีนึงโอ้โห โอกาสติดๆครับเขา
มีโอกาสได้ลุ้นประตูเลยครับมงแรกมงสองแต่ไม่เข้ากรอบครับ
อิสลามีฝากครับโยซูบูจะพลิกแทงช่องนี้อ้าวหลุดดวลหนึ่งต่อหนึ่งโอ้โหตรงนี้ไม่ได้ครับ ได้หลุดเดียวของสุขสันต์ก็ต้องชมชัดชัยเนี่ยแหละครับโอ้ออกมาบล็อกไว้เฉยเลย
ชัย เนี่ยตรงนี้พลาดกันอยู่ตรงนี้ครับแล้วทะลักมาถึงเลยครับพยายามจะงัดครับแต่ว่าฉัตรชัยนั้น จังหวะสไลด์บอลมาปิดนะฮะก็ถือว่าไม่ได้ลงครับกลางตัวให้ใหญ่ครับ อับดุลฮาฟิซแล้วก็มิดฟิลด์ตรงกลางครับอิสลามี
เอาละครับมาลุยกันต่อนะครับ แกริมเส้นครับสำหรับทาง โปลิศเทโรแล้วก็ขยับตรงกลางมาเอาแล้วก็คำใหญ่ของยูเอลซูมูครับเอาบอลมาได้ ออกไปด้านข้างให้พีรพัฒน์ขมิ้นทองเล็งหาจังหวะแล้วซัดไก่ครับโอ้โหตรงตัวของท่านชัดชัย
หาช่องยิงเนี่ยฮะ ซัดโหยเกือบเข้าเหมือนกันครับทั้งดีที่พื้นที่ให้เล่นเลยนะครับ
ออกมาด้านข้างครับ ของสารปองสุวรรณมีเป้าเดียวครับเปิดไปโลดได้บอลโอ้โห ไม่ได้ครับ
อาทองของเขาครับ จากด้านข้างครับยกเข้ามาข้างในครับขึ้นหม่งโอ้โห หาช่องหม่งได้ดีมากครับ สารัตเปิด เดลแล เดเลนะครับ
ไปแล้วของทางธวัชชัยก็กลายเป็นตีรถเปล่าแล้วครับโอ้แล้วก็สุดท้ายมีดึงนิดหน่อยครับของทางแม็กครีเวย์ โอ้น่าสนใจเลยครับจังหวะนี้ของทางเดเลกับแม็กครีเวย์
ในเกมที่ตอนเหมือนเทโรจะแพ้ตราดหนึ่งประตูต่อสามแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นอดิศักดิ์นะครับโดน
มันชัดเจนว่าเดเลมีโอกาสที่จะหลุดเข้าไปเรียกแล้วครับ แบบนี้ไม่น่าไม่น่ารอดแล้วครับ เหมือนจะรู้ตัวแล้วครับเนี่ยครับตัดสินใจ เรียบร้อยแล้วครับ decision มา ยกเลิกใบเหลืองแล้วก็สุดท้ายควักมาเป็นใบแดงนะครับตามกติกานะครับมาหลุนความเร็วเอาตรงนี้สกัดไม่ได้ครับธีรวุฒิชูโรและยังเข้าทางควายหลบครับของจักริดให้มาในโรซ่าได้ยิงตรงนี้โอ้โหยังทุบทิ้งไปได้ครับ
เนี่ยฮะมีจังหวะปั๊มมาโอ้ โยกหาช่องครับไหลมาจับครับโลซ่าโอ้ยิงตรงตัวครับแต่ว่าแรงด้วยครับเราเซฟไม่อยู่ครับแต่ว่าตัวซ้ำแหละไม่มาครับ ซ้ำ
สหรัฐกัญญาโรจน์ เอามาถึงครับชองวูกึนแล้วออกขวาอ้าวจุดโทษครับ
อื ม
โอ้โห คุณพันมาศพันสโมนะครับมันอยู่ใกล้เหตุการณ์เราไม่ลังเลเลยนะครับเป่าตรงนี้
เกมที่แล้วก็มีจุด เพิ่งจะยิงให้กับพีทีประจวบไปสามประตูครับ แตะหนีปุ๊บเข้าเหลี่ยมเลยฮะ สหรัฐกัญญโรจน์ครับให้มา แต่โดดข้ามบอลมาเข้าเหลี่ยมนะครับ แตะหนีแล้วครับทั้งตัวขวางไว้เลย
แปดของซีซั่นมาหรือเปล่าครับก่อนนี้ไม่พลาดนะครับเรื่องที่อ้าวโอ้โหพลาดครับโอ้ยังติดเซฟครับ ยังไม่ขึ้นนำดาวซัลโวเดี่ยวครับโอ้ทาง ชองวูกึนหรือว่าวูกึนยองนี่แหละครับ
ปฐมชัยเสือสกุลนะครับเนี่ยครับจังหวะยิงจุดโทษ แต่ด้วยขวาไม่มุมพอด้วยครับโอ้โหโดดถึงเลยทีมประจวบไม่มาครับ
เปิดเข้าไปลุ้นของโปลิศเทโรครับลงไปช่วยสกัดบอลทิ้งมาแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ จบเกมพีทีประจวบครับ เปิดบ้านเก็บสามคะแนนเอาชนะ โปลิศเทโรไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ
สองทีมฮะ
เอาละครับก็หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับผมวร
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ